ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ มาพบกับช่องน้องกาย channel นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคย วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ใน map บ้านลูกกันนะครับนะ ก็เป็น map ที่น่าเล่นอยู่เหมือนกันนะครับนะก็แจกของเยอะอยู่นะครับ ตามที่เห็นกันเลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กันหน่อยนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ถ่ายคลิปต่อไปนั่นเอง ก็ต่อไปเราก็มาถ่ายอันนี้นะครับ เอามาวาดอันนี้นะครับ ก็วาดตามกดไปเรื่อยๆนะครับนะ อันนี้คือซื้อกับสองอันนี้นะครับ ก็คือซื้อกับ Robux นะ แล้วก็พวกที่ของฟรีก็นี่เลยนะครับวินซื้อ วินหาจากไหนนะครับ ก็หาจากในการเรามาสู้กับไอ้พวกนี้นะครับนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าได้ทีจะเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ก็คือมันไม่รู้ว่ามันจะแข่งให้ฟรีหรือเปล่านะครับ ไม่แข่งให้นะ ไม่มีออโต้ฟรีนะครับ ก็คือต้องมาได้แค่หนึ่ง พี่บอกเลยว่าได้น้อยมากนะครับ ได้แค่หนึ่ง ไม่คุ้มนะครับ ก็ช่างมันนะครับ เราก็แข่งไปเลย วิน อ๋อ เข้าใจแล้ว เดี๋ยวเรา โอเค จากนั้นเราก็ไปซื้อสัตว์เลี้ยงมาตัวหนึ่งนะครับ ก็สัตว์เลี้ยงไม่รู้ว่าช่วยอะไรได้มั่ง พี่ก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราใส่สัตว์เลี้ยงก่อน สัตว์เลี้ยงอยู่ตรงนี้ เพิ่มในการ อ๋อ เพิ่มลูกนั่นเอง ไม่มีอะไรอีกไหม ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เพิ่มมาไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะ ไม่เยอะจริงๆนะ ต่อไปก็อันนี้นะครับ มันเพิ่มมาไม่เยอะนะครับนะ ก็เป็นอะไรที่พี่โคตรจะเบื่อเลยนะครับ แล้วก็ มีสัตว์เลี้ยงฟรีด้วยนะครับ มันได้ดีละหนึ่งนะ ก็พี่ว่าก็ไม่คุ้มนะ มันได้น้อยมากเลยนะ ดูดิ คิดยังไงมาถ่ายคลิปกับแมปนี้ก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าก็ช่างมันเถอะนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขอตัดไปตอนที่พี่สามารถสู้ไอ้ ตัวนี้ได้แล้วกันนะครับนะ เนี่ย ก็จะฟาร์มไปสักพักหนึ่งนะ งั้นก็ตัดไปเลย ก็โอเคครับ ตอนนี้เราก็ฟาร์มมาตามที่เห็นแล้วนะครับ 96,000 นะครับนะ ก็สู้กับตัวนี้ได้แล้วนะครับ ก็ โอเคเราก็มาเก็บ win การ rebirth กันดีกว่านะครับ ก็มันใช้100 rebirth ไอ้ใช้100 win นะครับ เราก็เลยต้องฟาร์มให้ได้100 win แล้วก็ rebirth กัน นะครับ ก็เป็นอะไรที่ฟาร์มยากมากๆนะครับ เพราะว่ามันก็ได้น้อยอยู่เหมือนกัน นะ ยิ่งคือมาสู้กับตัวโหแล้วนะครับ ก็ยัง win ก็ยังได้น้อยอยู่นะครับ เป็นอะไรที่ฟาร์มยากมากๆนะครับ ใช้เวลาในการ ฟาร์มโคตรจะนาน ครับ ก็ตามที่เห็นนะครับ ก็คือไอ้นี่พวกนี้มันก็จะหายไปนะครับ แต่ว่า สัตว์เลี้ยงไม่หายไปนะครับ ก็เป็นข้อที่ดีมากๆ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็ โอเคเราก็ใช้ auto ในการฟาร์มไปสักพักกันนะครับนะ แล้วก็เอา win นะครับ มาซื้อไอ้พวกนี้นะครับนะ100 win นะครับนี่แล้วก็ได้คูณ5นั่นเอง แต่ว่ามันก็คูณน้อยอยู่นะครับ ก็ ต้องฟาร์มไปสักพักเลยนะครับนะ สเปียสก็ไม่ค่อยโหดครับ โหดมากนะครับ ก็ยังอ่อนอยู่ นะครับ ไปด่านต่อไปก็ใช้ในการฟาร์ม win เยอะมากๆนะครับ ก็คือ 1,000 win ก็เป็นอะไรที่ฟาร์ม มากจริงๆนะครับ ก็ เดี๋ยวเราค่อยๆตัดไปตอนที่เราไปเมืองต่อไปได้แล้วกันนะครับ อย่างเช่นก็สู้กับบอสตัวสุดท้ายนะครับนะ โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็ตัดไปเลยแล้วกันนะครับ ก็โอเคครับ ตอนนี้เราก็ สู้กับบอส ตัวสุดท้ายได้แล้วนะครับ พี่มีการในวาดรูปนะครับ ก็คือ 5M3 นะครับ นะ ก็ได้วินละ100นะครับ ก็ฟาร์มนานอยู่เหมือนกันนะครับนะ โอเค ต่อไปเราก็ไปเมืองต่อไปได้แล้วนะครับนะก็คือเมืองที่2นั่นเองนะ ก็เมืองที่2ก็ใช้ ไอ้นี่เลยนะครับก็คือเยอะมากๆนะครับก็เป็นอะไรที่ ฟาร์มนานอยู่เหมือนกัน แล้วดูดิคุณผู้ชม เราว่านี่ได้แล้วนะครับก็ว่านี่ไปเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็อันต่อไปก็15M นะครับก็ฟาร์มไปให้ได้ 15M นะครับ ก็แป๊บเดียวเลยครับไม่นานนะครับ ถึงแม้มันก็จะได้น้อยก็ตามนะครับแต่ว่าสัตว์เลี้ยงก็ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่กัน และไม่รู้ว่าโคนเยอะหรือเปล่านะครับ ไปอันต่อไปกันเลยนะครับ อันนี้นะครับ ก็ต่อไปก็ 30M นะครับ ก็เป็นอะไรที่ฟาร์มยากมากๆ นะครับ ต่อไปเราจะซื้ออันนี้นะครับก็คือ 5,000 เวน ก็ นานอยู่ สมควรนะครับ โอเค ต่อไปก็ฟาร์มอันนี้นะครับ เราไปดูผู้ต่อสู้ของเราก่อนดีกว่าว่าเราสู้ตัวไหนได้มั่ง 20M 100M ถ้าเกิดเราสู้ตัวนี้ได้แล้วนะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวพี่ทำให้ได้สักประมาณ 40M ก่อนนะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ขี้เกียจกด ฟาร์มให้ได้มากกว่านิดนึงแล้วกันนะครับนะ แล้วเราก็ไปเมืองที่3กันนะครับนะ ก็ไม่นานนะครับแป๊บเดียวแหละโอเคต่อไปก็ไปสู้กับตัวนี้เลย นะครับ มาเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะได้วินเท่าไหร่กันนะครับ ก็วิว่าอาจจะไม่ได้เยอะนะครับเห็นไหมพี่ก็บอกแล้วว่าได้หนึ่งละ 1,000 วินนั่นเอง ก็ไม่เยอะมากๆนะครับ เราไปดูสัตว์เลี้ยงกัน สัตว์เลี้ยง ตู้หนึ่งก็มีในตู้นี้นะครับ เราลองซื้อมาดูนะครับว่ามันคูณเท่าไหร่ ก็คูณมาเยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่ามันก็ยัง สู้กับสองตัวนี้ยังไม่ได้นะครับนะ ก็ งั้นเราก็มาฟาร์มกันดีกว่า นะครับ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆแหละครับนะจนทั้งสู้กับตัวสุดท้ายได้หรือไม่ก็ต้องตัดคลิปนะครับ นะ แต่มันเดี๋ยวพี่ขอสู้กับ ไอ้พวกนี้สักพักก่อนแล้วกันนะครับ โอ้เดี๋ยวเราจะซื้ออันนี้นะครับนี่ 5,000 win แล้วก็เก็บไม่ได้ 5,000 win นะครับเพราะว่ามันก็คูณ 12 ถึงแม้มันก็จะคูณไม่เยอะก็ตามนะครับแต่ว่ามันก็ช่วยเราได้อีกนิดนึงแหละนะ มันก็ช่วยเราก็ไม่ค่อยได้มากนะครับนะ โอเคเราก็ เปลี่ยนอันนี้เลยนะครับ ได้แล้วนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ลองกดดูลองสู้อีกทีนึง แล้วสีมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันบั๊กนะครับนะ เกมมันบั๊กนั่นเองเห็นไหมโอเคแล้วเราก็มาฟาร์มตรงนี้ต่อนะครับ เห็นไหมว่ามันจะคูณเยอะอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็ได้น้อยอยู่นะครับต่อไปก็100 win นะครับไอ้100ไอ้นี่นะครับก็ฟาร์มไม่ได้100ถึงแม้มันก็จะนานหน่อยนะครับ อาจจะนานหน่อยนะครับนะ โอเคงั้นเราตัดไปตอนที่เราสามารถสู้กับบอสตัวสุดท้ายได้หรือไม่ก็ ไม่ได้ตัวสุดท้ายนะครับนะโอเค
แล้วยามาให้
ก็โอเคครับก็ตอนนี้ก็ฟาร์มมาได้
ได้
1.2 1 อ่ะ 1B แล้วกันอ่ะเอาง่ายๆนะ
มันไม่เลยไม่ได้นั่นเหรอ
โอเคเราสามารถสู้กับตัวนี้ได้แล้วแล้วก็ตัวนี้นะครับ
พอยังได้กับกิ่งน้อยมันจะได้ไม่ได้
ก็ไม่รู้ว่าได้ทีละเท่าไหร่นะครับก็
เลยดูหน้าอย่างนี้
โอ้ก็
ฮะ
สู้ยากอยู่นะครับ
ไปพอแล้วอาจารย์
ได้ทีละ 5,000 นะครับ
มัวอะไร
5,000 เรา มาซื้อกับตัวนี้ดีกว่านะครับ
วางแค่นี้ไม่ได้มาเลย
ก็แต่ว่ามันก็ฟาร์มยากอยู่นะครับนะ ก็สัตว์เลี้ยงมันก็ไม่โหดมาก นะครับนะ
ตายเนี่ย ตายนะ ตอนแกบวชไหมอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์ม
แกบวชอะไรอ่ะ
ตรงนี้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับ
ฮัลโหลหน่อยแกบวชอยู่ไหนอ่ะนี่อ้าว
โอเคเดี๋ยวเราผมขอฟาร์มไปสักพักหนึ่งแล้วกัน
ยายเดียวไก
นะครับ
เดี๋ยวกันหนูมวยแม่ที่ลูกไป โอ้ยมันบวชเออไว้ของบวชไม่รู้ชื่ออะไรอย่างนี้ แล้วพอจับอัด เอา ไอ้นี่จะแปลงที่ควันจะไว้นะอย่างนี้ เออแต่เจ้า แปลงที่ควันมามีไหม แล้วมันก็ไปทำนั่นเนาะ ในรถจะได้มาเพราะว่าไปดูในรถสิ
โอเคเราก็ฟาร์มไปสักพักกันนะครับฟาร์มตรงนี้
อย่างนี้นะได้มา ทุ่ม
ก็ไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเรา
เขาบอกว่านุ่งจะไปนุ่งไม่ได้ต้องมาแล้วยุ่งว่าอย่าได้
โอเคงั้นเราก็ไปสู้กับ
มาว่าอย่าไปนุ่งไม่ได้ไม่อ่านยุ่งเลย
บอสกันดีกว่านะครับเพื่อจะฟาร์ม win ให้ได้มากขึ้นนะครับ
ยุ่งตลาดเอง
นะ
ถ้าเราเขาให้ไปเลยได้
ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเลย มันก็เริ่มฟาร์มให้นิดนึงแล้วนะครับ โอเค
ซื้อไปที่ตัวนี้มาเลยเดียวของแค่นี้ไม่รู้
ก็มันได้นะ
เดี๋ยวไปเลยนั่นว่ากันนะ
5,000 win ก็ยัง มันก็ได้มากอยู่นะครับนะ
เป็นที่วันยาที่วัน แกแม่ก็กินได้มันไม่รู้ พอเราทนเนาะ
เดี๋ยวเราซื้ออันนี้นะครับนะเพราะมันคูณเยอะ มันคูณ125นะครับนะ ก็เยอะอยู่นะครับ โอเคเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็กดไปเรื่อยๆเลย
แล้วทำมันมาเป็นละพื้น ยับดีบลีเนาะ ถ้าหามาไหนเดี๋ยว
มัน50ใช่ไหมล่ะก็แป๊บเดียวเลยนะไม่นานหรอก เพราะว่าเราก็น่าจะได้แล้วเหมือนกัน โอเค แล้วก็ฟาร์มไปต่อเลยนะครับ แป๊บเดียวไปถึงหนึ่ง billion แล้วนะ ก็เยอะ
เดี๋ยวไปดูในรถไม่ที่
โอเค แล้วเราก็ซื้อ
แกคุณชัดเองเนี่ยที่มันเป็นที่ฉัน
อันนี้นะครับนะเพราะคูณเยอะอยู่ โอเคเราก็มาฟาร์มต่อเลย เห็นไหมครับว่ามันคูณเยอะนะครับนะ ต่อไปก็ไม่ไปเมืองที่3เดี๋ยวรู้ว่าสัตว์เลี้ยงมันจะโหดหรือเปล่า นะครับ ไอ้นี่ก็คือต้องเติม MVP นะครับนะ ก็เป็นอะไรที่ เสียตังค์ ก็คนนี้ยังโหดอยู่นะ ก็โหดพอได้นะครับนะ200 M แต่ว่าพี่ก็ยังโหดกว่าเยอะ โอเคเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ คลิปนี้อาจจะยาวแล้วนะครับนะเพราะพี่ก็ไม่ตัดแล้วเพราะตัด ไปหลายรอบแล้วตอนนี้ นะ แล้วมันต้องรอนานด้วยนะ เพราะว่าสัตว์ที่มันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับนะ บางทีก็วันหนึ่งรอเป็น2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงอะ นานมากๆนะครับนะก็เลยรอบนี้ก็เลยไม่ตัดแล้ว แต่ว่ามันก็ยังฟาร์มช้าอยู่ นะครับ
ไม่จะดูน้ำแบบนะ แต่ที่พัด
ก็สัตว์เลี้ยงอาจจะไม่ได้ คนดูอาจจะไม่ ได้ดูแล้วนะครับนะ ก็คือว่ามันนานเกินไปนะครับ แล้วคลิปก็กลัวว่าคลิปมันก็จะยาวด้วยนะครับนะ โอเคเราก็ไปสู้กับบอสตอนสุดท้ายกันเลยนะ แล้วก็ปิดคลิปกัน ก็บอสกับตัวนี้ไม่รู้ว่า จะชนะหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเอ้ยก็ยังชนะได้อยู่นะครับนะ โอเคได้แล้ว10,000วินก็ ต่อไปก็60เอาง่ายๆก็เอา80ไปแล้วกันนะครับนะ80ไปเลย
หน้าของบ้านใช่อะเพื่อ
โอเคเอาสัก80 ไปเลยนะครับนะแล้วค่อยๆ
รวมเราใช่ไม่ได้ เอา ซื้อหลาน
อีกครั้งเดียวนะครับก็จะได้แล้ว
ซื้อหลานได้
จะได้แล้วนะครับ
ใส่ทุ่งใส่ทุ่ง
โอเคได้แล้วนะครับเราก็ซื้อ80ไปเลย โอเคครับก็คือนี่คือเมืองที่3โซนที่3แล้วนะครับนะ
เราได้แบบนี้นี่
ก็โอ้ยเยอะ อันนี้คือ5พรีเมียมนะครับโอเคเราก็ฟาร์มอันนี้ไปเลย ต่อจะปิดคลิปนะครับเราสู้กับตัวนี้สักรอบหนึ่งแล้วกันนะแล้วก็ปิดคลิป โอเคต่อไปก็อันนี้ คูณ7
เราไม่มีเลย
โอ้บวก 7,000 แต่ว่ามันก็ได้น้อยอยู่นะ
ไม่มีเลยใช่
ต่อไปก็ 1,000 นะครับ คูณ 1,000 แต่ว่ามันเท่าไหร่พี่ยังไม่เห็นนะ อ๋อ100อาจจะไม่ได้ดูแล้วนะ โอเคแล้วก็ฟาร์ม ตรงนี้ โอเค ก็มาสู้กับตัวนี้กันดีกว่านะ มาดูกันว่าวินได้เท่าไหร่25,000ก็โอเคก็ คงจบคลิปไปประมาณเท่านี้แหละครับนะก็ไม่มีอะไรแล้วมา3โซนก็ เตรียมพอแล้วนะครับนะ เพราะว่ามันก็ใช้เวลาในการ ฟาร์มนานอยู่เหมือนกันโอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับนะ อันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย